ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่าย 2:30 นกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้คุณสมชายบุญเหลือจะตามไปติดดาวให้กับชัยวัฒน์ฟาร์มฟาร์มเลี้ยงปลาทับทิมกุ้งขาวและกุ้งก้ามกรามในอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะจุดเด่นของฟาร์มนี้ก็คือมีการเลี้ยงกุ้งและปลาในบ่อเดียวกันผลผลิตที่ได้ออกมาก็อยู่ในระดับที่ดีและมีความเสี่ยงน้อยค่ะไปดูเทคนิคการเลี้ยงสัตว์น้ำแบบผสมผสานที่ประหยัดทั้งทรัพยากรน้ำค่าไฟฟ้าประหยัดพื้นที่ในการเลี้ยงและที่สำคัญนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ชัยวัฒน์ฟาร์มนะครับฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำขนาดไม่ใหญ่มากในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับฟาร์มแห่งนี้เขานำนวัตกรรมใหม่มาใช้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมีเลี้ยงกุ้งและก็เลี้ยงปลารวมอยู่ในบ่อเดียวกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับและถ้าพูดถึงธุรกิจสัตว์น้ำของ CPF นะครับก็ต้องมาคุยกับท่านนี้เลยนะครับท่านเป็นกูรูด้านนี้โดยเฉพาะนะครับพี่อดิตนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้ามาเนี่ยมีการพูดถึงคำว่า probiotic farming นะครับ
ครับ ครับ
ภาษาปากีสเลยครับ
ครับ
พี่อดิตช่วยขยายความคำนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ คำนี้มันหมายถึงว่าฟาร์มที่เราใช้ระบบโปรไบโอติกก็คือใช้แบคทีเรียนะครับโปรไบโอติกที่เป็นมิตรทั้งต่อตัว สัตว์เองต่อตัวสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ครับ
ใส่ลงไปในระบบการเลี้ยงใส่ลงไปทั้งในน้ำเพื่อให้คุณภาพของน้ำเนี่ยมันเหมาะสมต่อการเลี้ยง
อ๋อ ครับ
แบคทีเรียเหล่านี้ก็จะไปช่วยย่อยสลายสิ่งที่เป็นพิษอะไรต่างๆเนี่ยให้แปลเป็นสภาพในสิ่งที่ไม่เป็นพิษนะครับ
ครับ
ตัวปลากินเข้าไปปลาก็จะมีสุขภาพที่ดีเพราะเป็นแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันจะเข้าไปครอบครองพื้นที่ในทางเดินอาหารทำให้แบคทีเรียที่จะเป็นโทษเมื่อเข้าไปเนี่ยไม่สามารถจะเติบโตได้นั้น
ครับ ครับ
ปลาแข็งแรงกุ้งแข็งแรงน้ำมีสภาพที่เหมาะสม
ครับ
เราก็มีความจำเป็นต้องไปใช้ยาใดๆ
และเกษตรกรตอบรับกับโครงการนี้ของ CPF ดีขนาดไหน
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเริ่มในฟาร์มกุ้งทะเลก่อนซึ่งเป็น10 ปีมาแล้วนะฮะต่อมาก็ไปในฟาร์มปลาต่อในฟาร์มปลาเนี่ยเกษตรกรตอบรับก็เพราะว่าเลี้ยงแล้วมันประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ อืม
อันแรกเลยคือต้นทุนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเวชภัณฑ์มันก็ไม่มีเลยอันที่2ก็คือในเรื่องของสุขภาพปลาที่ดีขึ้นเลี้ยงง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อชุมชนนะฮะที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยแล้วก็ต่อผู้บริโภค
ต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ก็ยินดีด้วย
ครับถ้าแยกการเลี้ยงเนี่ยผมพอจะเข้าใจเช่นเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งไปเลยใช่ไหมครับแต่นี่เลี้ยงรวมกันเนี่ยแล้วก็อยู่รวมกันได้ด้วยเนี่ย
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
ตรงนี้
ครับ
มันเป็นข้อดีของ
ครับครับครับเนื่องจากว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเลี้ยงมาเลี้ยงมาเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็พบว่าในบ่อหนึ่งที่มีการจัดการน้ำที่ดีแล้วเนี่ยนะฮะการเลี้ยงสัตว์อยู่ชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีมันยังมีพื้นที่ยังมีศักยภาพของบ่อ
โปรไบโอติก ครับ ครับ
เหลืออยู่นะครับเช่นการเลี้ยงกุ้งอยู่ที่พื้นหรือว่ายน้ำอยู่ระดับล่างก็ตามเนี่ยพื้นที่ในกระชังซึ่งเราเอามาวางเนี่ยสามารถเลี้ยงปลาได้หรือคนที่เลี้ยงปลาอยู่แล้วก็สามารถเอากุ้งไปลองที่พื้นได้เนี่ยปรากฏว่าเลี้ยงแล้วมันประสบความสำเร็จทั้ง3ตัวหรือ2ตัวปลากับกุ้งเนี่ยมันเกื้อกูลกันได้ทำให้ประสบความสำเร็จความเสี่ยงในการเลี้ยงเนี่ย
แค่ ครับ ครับ ครับ
ลดต่ำลง
สัตว์ต่างชนิดกันแทนที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเหมือนกับคนอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับครับ
กุ้งสองกุ้งอยู่ด้วยกันยังทะเลาะกัน้เลย
โอ น่าจะตีกันแน่นอนถ้าอย่างนั้น
แต่ของที่นี่ไม่ตีกันแน่นอน
ไม่ตีกันแน่นอนเกื้อกูลกันซะอีก
เกื้อกูลกันด้วย
ปลาเลี้ยงง่ายขึ้นกุ้งเลี้ยงง่ายขึ้นเกื้อกูลกันซะอีกคำนี้ฝรั่งเขามีคำเรียกว่าเป็นภาษาวิชาการเขาว่า
ครับ
co-culture คือการเอามาเลี้ยงร่วมกันนั่นเองแล้วก็ทั้ง2ชนิดหรือ3ชนิดก็ตามเนี่ยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งสิ้น
อ๋อ ครับ ครับถ้าเกษตรกรสนใจเนี่ยมีพื้นที่ไม่มากแล้วอยากจะเลี้ยงแบบนี้บ้างเนี่ย
ได้ฮะดูนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับพื้นที่มากหรือน้อยนะครับเพราะว่าถ้ามีบ่อความสำคัญมันอยู่ที่ต้องมีแหล่งน้ำที่เหมาะสมที่จะเลี้ยงนะฮะแล้วก็เรื่องเงินทุนหรืออะไรนั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งอยู่แล้วแต่มีสภาพมีน้ำที่เหมาะสมที่จะเลี้ยงมีสภาพบ่อที่จะเลี้ยงเกษตรกรรายย่อยก็ทำได้ครับ
ครับ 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 ครับหลักๆคือต้องมีพื้นที่ก่อนใช่ไหมครับ
พื้นที่เลี้ยงนี่เลี้ยงอยู่แล้วต้องมีน้ำที่มีความเหมาะสมที่จะเลี้ยงนะครับถ้าเลี้ยงในที่ที่น้ำลำบากขาดแคลนมากก็อาจจะลำบาก
ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมครับแหมฟังคุณอดิตพูดแบบนี้แล้วผมอยากไปดูของจริงนะครับว่าเกษตรกรเขานำระบบนี้มาเลี้ยงแล้วเนี่ย ปลาเขากุ้งเขาเนี่ยได้คุณภาพตรงตามที่คุณอดิตพูดหรือเปล่าเอาเป็นว่าช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปดูปลาและกุ้งตัวเป็นๆเลยครับคุณผู้ชม
ธุรกิจติดดาว
คุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการธุรกิจติดดาวนะครับผมมาชัยวัฒน์ฟาร์มทั้งทีนะครับก็ต้องมาดูให้เห็นกับตาว่าที่ฟาร์มแห่งนี้เขาเลี้ยง กุ้งก้ามกรามกุ้งขาวแล้วก็ปลาทับทิมจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่เห็นอยู่ในนี่ก็เป็นของจริงนะครับแต่ ต้องดูให้เห็นกับตาว่าด้านล่างมีจริงนะครับแล้วก็ถ้ามาฟาร์ม ถ้าไม่คุยกับเจ้าของฟาร์มก็เหมือนกับว่ามาไม่ถึงนะครับผมอยู่กับพี่ชัยวัฒน์ครับคุณผู้ชมครับพี่ชัยวัฒน์นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นจะคุยครับพี่
ครับ
ทอดแห ให้ผมเห็นเป็นบุญตาสักทีนะครับพี่ว่ามีกุ้งก้ามกรามมีกุ้งขาวจริงอะครับ
ได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับเห็นกุ้งเห็นปลาแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นเกษตรกรผมก็หายเหนื่อยนะครับพี่ชัยวัฒน์ครับ
ครับ
ที่บอกไว้ว่าเลี้ยงเยอะแล้วก็มีของจริงนี่ก็คืออย่างที่เห็นนี้
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้พี่ชัยวัฒน์ทำอะไร
อ๋อ ก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงกุ้งขาวมาก่อนครับ
กุ้งขาวก็อย่างที่เห็นนี้ครับคุณผู้ชมครับ
กุ้งขาวก็อย่างตัวอย่างเงี้ยครับเนี่ยกุ้งขาวอันเนี้ยครับ
ครับอย่างนี้ฮะ เลี้ยงระบบนี้หรือเปล่าครับ
ก็เลี้ยงระบบเนี้ยครับ แต่ว่าไม่มีก้ามกรามหรือว่าปลามาปนด้วย ก็คือกุ้งขาวอย่างเดียวเลย
ครับ
ทีนี้ว่า มันมีความเครียดมันลงทุนเยอะ
เครียด
แล้วก็เหนื่อยมันก็เพราะมันก็มีโรคระบาดมาบ้างอ่ะ
อ๋อครับ อืม
ก็เลยลองมาไม่อยากมีความเสี่ยงสูงก็เลยมาใช้วิธีการเลี้ยง กุ้งก้ามกรามกุ้งขาวแล้วก็ปลาปนกัน
แบบโปรไบโอติก
probiotic farming
ยุ่งยากไหมครับการเลี้ยงด้วยกันเนี่ยฮะ
ไม่ยุ่งยากครับก็ปลาเขาก็อยู่ของเขา
ครับ
ในที่ของเขาคือมีกระชังเขาอยู่เขาก็กินเขาในกระชังเวลาเขาถ่ายออกมาก็ยังเป็นอาหารให้กุ้งก้ามกรามกับกุ้งขาวก็คือกุ้งก้ามกรามกับกุ้งขาวปกติเขาต้องกินอาหารแต่เราก็จะเลี้ยงน้อยลงอาหารให้น้อยลงเราก็จะกำไรดีขึ้น
ให้กุ้งได้ด้วย ครับ ครับ ครับ
คือพื้นที่ที่เราใช้เนี่ยทั้งเศษอาหารเศษอะไรที่เหลือเนี่ยมันจะได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่าที่สุดเลย
เรียกได้ว่าหนึ่งบ่อเนี่ยเราใช้พื้นที่เกือบเต็มพื้นที่เลย
เกือบเต็มพื้นที่เลยครับ
แทนที่เราจะเลี้ยงกุ้งอย่างเดียว
ครับ
เราก็เอาพื้นที่ด้านบนเนี่ยมาเลี้ยงปลาด้วย
ครับทั้งน้ำทั้งอาหารอะไรนี่เราใช้คุ้มค่าเลย
ครับ
ใช้ทรัพยากรธรรมชาติคุ้มค่าที่สุด
แล้วมันลดความเสี่ยงได้จริงๆไหมถ้าถามในฐานะเกษตรกรเนี่ย
ลดได้ครับยังไงปลานี่ก็ได้แน่นอนแล้วครับกุ้งก้ามกรามนี่ก็ได้แน่นอนที่ผมเลี้ยงผ่านมาประมาณ1
ครับ ครับ
ปีเนี่ยก็ถือว่าผลตอบแทนใช้ได้เลย
ครับ ผลตอบแทนดี
ครับผมว่าแนะนำให้เกษตรกรอ่ะที่เขาเลี้ยงกุ้งอย่างเดียวที่มีความเสี่ยงเงี้ยก็น่าใช้วิธีเนี้ย
ครับ ครับ
ผมคิดว่านะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับเกษตรกร
ครับ
ที่มีพื้นที่เลี้ยงน้อยๆก็จะได้ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าเลยแทนที่จะไปเลี้ยงได้กุ้งขาวอย่างเดียวเราก็จะได้กุ้งก้ามกรามด้วยได้ปลาด้วย
ครับ พี่ชัยวัฒน์ครับผมมาเห็นพี่ชัยวัฒน์เลี้ยงแบบนี้ผมก็อยากมีความรู้บ้างการจัดการยากไหมครับพี่ชัยวัฒน์
ครับ ก็ ปกติเหมือนเลี้ยงกุ้งขาวครับการจัดการก็คือใช้วิธีการเลี้ยงแบบ
ครับ
probiotic farming เราใช้จุลินทรีย์เนี่ยบำบัดน้ำ
อืม
บำบัดของเสียที่
ที่เกิดจาก
ก้นบ่อจาก
ครับจากมูล
ขี้กุ้งขี้ปลาอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ก็ใช้จุลินทรีย์เนี่ยบำบัด ไม่มีการใช้ ยาปฏิชีวนะระหว่างการเลี้ยง
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยก็จุลินทรีย์ก็จะใส่เป็นประจำทุกสัปดาห์
ครับ ครับ
แต่ถ้ากุ้งปลากินอาหารมากขึ้นก็อาจจะเป็นสัก3 วันหรือ4 วันครั้งหนึ่งนะครับ
แสดงที่เขาห่วงกันเรื่องน้ำเสียเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำเสีย
ถ้าน้ำเสียจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นเสียจริงๆกุ้งปลาผมก็อยู่ไม่ได้คือระหว่างการเลี้ยงเราจะมีการตรวจน้ำ
ครับ
ก็จะมีการตรวจแอมโมเนียไนไตรตรวจดูว่ามีของเสียอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้ามีมากขึ้นเราก็จะใส่จุลินทรีย์ตัวนี้ลงไปบำบัด
นี่หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราคำนึงถึงเรื่องนี้มาก
ถูกต้องเลยครับ
ครับแสดงว่าชาวบ้านรอบๆเขาก็พอใจกับระบบนี้สิถ้าอย่างนั้น
ถูกต้องครับเพราะว่าเวลาผมจับกุ้งจับปลามันต้องระบายน้ำออก
ไม่มีของเสียไม่มีน้ำเสีย ครับ
ก็คือเราก็ต้องมีบ่อพักน้ำมีบ่อเก็บน้ำบ่อบำบัดน้ำตรงนี้น้ำวันนี้พอเราใช้จับกุ้งจับปลาเสร็จเราปล่อยลงบ่อพักไป
ครับ อ๋อ
เราเอากลับมาเลี้ยงใหม่ได้อีกครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเราปล่อยลงแม่น้ำคูคลองไม่เอา
อ๋อไม่ใช่ครับ
เราใส่บ่อพักไว้ก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วก็น้ำนั่นแหละกลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ครับ อายุการเลี้ยงนะฮะถ้าเปรียบเทียบระหว่างกุ้งขาวกุ้งก้ามกรามแล้วก็ปลาทับทิมเนี่ยแตกต่างกันไหมครับพี่
ก็จะใช้เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณ3 เดือนพอๆกันหมดเลย
3 เดือนพอกัน
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงถึงกระทั่งจับขายเนี่ยประมาณ3 เดือน
ประมาณ3 เดือนครับแต่ว่าเราควรจะจับปลาก่อนเพราะปลาเขาอยู่ในกระชังเราต้องจับปลาขายก่อนหรือว่าถ้ากุ้งเราอาจจะยังไม่ได้ไซส์เราอาจจะยืดอีกสัก10
ครับ ครับ
วัน15 วันก็ไม่เป็นไร
ครับ
จะไม่จำเป็นต้องพร้อมกันเลยทีเดียวครับ
เวลาได้ผลผลิตมาเนี่ยอย่างกุ้งตัวโตๆแบบนี้จะเอาไปขายที่ไหนไม่เป็นห่วงเรื่องตลาดเลยครับพี่
ครับ ไม่ห่วงครับเพราะว่า กุ้งก้ามกรามตัวนี้นะครับ
ครับอย่างนี้กุ้งก้ามกราม
ตลาดต้องการเยอะมากแล้วราคาดีด้วยพ่อค้านี่แย่งกันซื้อเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวกุ้งขาวตอนนี้ก็ผมขายได้เองเลยเนี่ยตอนนี้
ครับ
ก็คือ ก็เป็นห่วงอยู่ผมเลี้ยงครั้งแรกเป็นห่วงตรงๆว่าปลา
กลัวจะขายไม่ได้
ผมกลัวขายไม่ได้
อ๋อครับ
แต่จริงๆแล้วเขาขายได้หมดเพราะว่าทางบริษัท CP เขารับซื้อคืนทั้งหมดเขามาจับให้หมด
อ๋อคือได้ผลผลิตออกมาเท่าไหร่เนี่ยทาง CPF ก็ ซื้อคืนหมดเลย
ซื้อคืนหมดครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวแล้วก็ปลาทับทิมในระบบ Probiotic Farming นะครับที่สำคัญเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับก็คือไม่มีสารตกค้างและก็ไม่มีสิ่งเจือปน มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนครับคุณผู้ชม
ทางรายการขอติดดาวให้กับชัยวัฒน์ฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบโปรไบโอติก ที่สามารถเลี้ยงปลาคู่กุ้งในบ่อเดียวกันได้ ด้วยวิธีการเลี้ยงแบบ co-culture ประหยัดน้ำ ประหยัดพื้นที่ คุ้มค่าทรัพยากรอย่างยิ่งค่ะ ธุรกิจติดดาว